สวัสดีครับ มา ชมบรรยากาศน้ำตก สองจังหวัด นะนะ น้ำตกเกตสาวน้อยครับน้ำตกสองจังหวัดระหว่างกึ่งกลางระหว่าง จังหวัดนครราชสีมากับจังหวัดสระบุรีว่างั้นตามนั้นครับเขาข้ามครับผมไม่ค่อยแม่นนะครับนานาใช่เปล่าไม่รู้แต่น่าจะใช่ ก็มาครั้งที่ สองที่สาม มาก็ยังคงความงดงามเหมือนเดิมนะครับ สดชื่นครับ มาก็สบายใจโอ้รู้สึกว่าเยือกเย็นครับ ละอองน้ำน้ำก็ประมาณนี้เลยครับ น้ำใสน่าเล่นนะครับนะนะตรงนี้ เดือนนี้ น้ำเยอะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วก็ เสียงของ ธรรมชาตินะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบนอกนะนะ อากาศแบบนี้ น้ำตกสวยสวยๆแบบนี้ หาซื้อไม่ได้นะครับนะนะ อยากได้มีแต่มีแต่มาอย่างเดียวแล้วครับ ลองมาก็ ดีใจครับเคยมา ครั้งสองครั้งแล้วครับ ก็ก็ยัง มีเสน่ห์ที่จะ ไม่เบื่อครับมีเสน่ห์ที่จะ เรียกร้องให้เรามาอีก ยังคงความงดงามเหมือนเดิมครับมีเสน่ห์ ของเขา น้ำจะไหลมาจากข้างบนนู้นนะครับนะนะ จะไหลเป็นชั้นชั้นชั้นลงมาตามธรรมชาติของเขาเลยครับ มาทีไรก็ไม่เบื่อนะครับมาก็ บรรยากาศก็ตามนี้เลยครับ ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ เป็น อยู่กลางเขาครับประมาณนี้ทางเดินไปทางนู้นนะครับเดินลงไปนู่น แต่ส่วนมากคนจะไม่ค่อยไปทางนั้นนะครับมองแต่ก็ไปทั่วครับถ้าคนเยอะแต่ส่วนมากก็จะไปทางนี้ครับ จะมีทางเดินเลาะริม เขาไปครับขึ้นไปข้างบนก็จะเป็น ธารน้ำใหญ่กว้างกว่าตรงนี้เยอะเลยนะครับที่เล่นกว้างขวางมากเลย เป็นบรรยากาศที่ มาก็ไม่เคยเบื่อนะครับ มาหาเขาก็ คิดถึงเขาเสมอครับ พอกลับไปก็คิดถึงเสมอ คิดถึงบรรยากาศ ถึงความ ร่มรื่นอุดมสมบูรณ์ของ เขาก็มันก็ชวนให้กลับมาอีกรอบสองรอบสามรอบก็ไม่น่าเบื่อนะ มานั่งฟังเสียงน้ำตก มีน้ำทั้งปีนะครับ ก็เคยมามีนาเมษาก็น้ำเขาก็มีเหมือนเดิมนะครับ มีแต่ แต่เขาจะไม่ เยอะขนาดนี้ครับ อันนี้ก็หน้าฝนก็จะเยอะหน่อย ลึกหน่อย แต่ก็ปลอดภัยนะครับ เขามีเสื้อชูชีพให้ มีห่วงยางให้เช่านะครับ เขามีให้ เด็กเล่นได้ครับ ก็มีแอ่งเล็ก แอ่งน้ำที่ไม่เชี่ยวมาก อย่างข้างบนก็เด็กก็เล่นได้ครับ นั่งเล่นริมๆนี้ก็พอได้ครับ อ่า ถ้าตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปน้ำตกไหนก็ตรงนี้ก็ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ ที่น่าจะมาแวะมาสักครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ไกลจนเกินไป ถ้าทำงานอยู่ในกรุงเทพก็ไม่ไกลเกินไปนะครับ ร้อยกว่าโล สองร้อยโล ขี่รถสองชั่วโมง เรื่อยๆมาก็ สะดวกสบายครับ ต้องไม่ค่อยติดครับ ไม่ใช่เทศกาล มานั่งเล่นครับ มาบรรยากาศ สวยงามครับ ตามนี้เลยครับ มากันได้นะครับ ผมสำหรับผมก็รอบที่สองที่สามแล้วครับ ก็สวยสดงดงามเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบจบคลิปที่น้ำตกเกล็ดสาวน้อยไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอเปลี่ยนเสื้อผ้าเล่น น้ำ เย็นๆเอาความสดชื่น สดชื่น ก่อน มาได้นะครับ คนจะใครอยากมาก็มาได้มาไม่ไกลจนเกินไป มาสักครั้งหนึ่งครับ วันนี้สวัสดีครับ